สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูแนนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องฝึกเขียนประโยคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ประโยคและส่วนประกอบของประโยค ประโยคคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงแล้วสามารถสื่อสารได้ใจความสมบูรณ์ว่าใคร สิ่งใด ทำอาการอย่างไร ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรก ฉันตื่นนอนแต่เช้า ตัวอย่างที่สอง ผีเสื้อตอมดอกไม้ ตัวอย่างที่สาม พระสังไล่ไก่ป่า ส่วนประกอบของประโยคนะคะ ประโยคประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วน คือภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ภาคประธานคือส่วนที่เป็นผู้กระทำหรือแสดงอาการ ซึ่งเป็นคำนามหรือคำสรรพนาม แบ่งเป็นประธานและส่วนขยายประธานค่ะ ภาคแสดงคือส่วนที่แสดงอาการหรือความเป็นไปของประธาน แบ่งเป็นกริยา กรรม ส่วนขยายกรรม และส่วนขยายกริยาค่ะ เพิ่มเติมนะคะ บางประโยคอาจมีเพียงส่วนขยายกริยา หรือส่วนขยายกรรม บางประโยคมีส่วนขยายทั้งกริยาและกรรม และบางประโยคไม่มีส่วนขยายเลยค่ะ ชนิดของประโยค ชนิดของประโยคแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ ชนิดแรก ประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนประกอบด้วย ประธาน ส่วนขยายประธาน กริยา ส่วนขยายกริยา ชนิดที่สองนะคะ ประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนประกอบด้วย ประธาน ส่วนขยายประธาน กริยา กรรม ส่วนขยายกรรม ส่วนขยายกริยาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประโยคสองส่วนคืออะไร ประโยคสองส่วนเป็นประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกริยาค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ เต่าคลาน เต่าเป็นประธาน คลานเป็นกริยาค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ รถยนต์แล่น รถยนต์เป็นประธาน แล่นเป็นกริยาค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ฝนตก ฝนเป็นประธาน ตกเป็นกริยาค่ะ แล้วประโยค3ส่วนล่ะคะ คืออะไร เรามาดูกันเลยค่ะ ประโยค3ส่วนเป็นประโยคที่ประกอบด้วยประธาน กริยา และกรรมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ เราปลูกต้นไม้ เราเป็นประธาน ปลูกเป็นกริยา ต้นไม้เป็นกรรม ตัวอย่างที่สองนะคะ คุณพ่อจับปลา คุณพ่อเป็นประธาน จับเป็นกริยา ปลาเป็นกรรม ตัวอย่างที่สามค่ะ แม่นกคาบเหยื่อ แม่นกเป็นประธาน คาบเป็นกริยา เหยื่อเป็นกรรมค่ะ สรุปความรู้นะคะ ประโยคสองส่วนแตกต่างจากประโยคสามส่วนตรงที่ ประโยคสองส่วนไม่ต้องมีกรรมมารับ ก็ได้ใจความสมบูรณ์ แต่ประโยคสามส่วนต้องมีกรรมมารับ จึงจะได้ใจความสมบูรณ์ค่ะ แต่สิ่งที่เหมือนกันของประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วนนั่นก็คือ สื่อสารได้ใจความเหมือนกันค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดเล็กน้อยมาให้นักเรียนทำค่ะ ทำต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดแรกค่ะ ให้นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนดให้ แล้ววิเคราะห์ว่าเป็นประโยคชนิดใด ข้อแรกนะคะ แม่สายบัวแต่งตัว ข้อที่สอง น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า ข้อที่สาม เส้นผมบังภูเขา ข้อที่สี่ สุนัขจนตรอก แบบฝึกหัดต่อไปค่ะ ให้นักเรียนวิเคราะห์สำนวนต่อไปนี้ว่ามีลักษณะเป็นประโยคสองส่วน หรือประโยคสามส่วนค่ะ ข้อแรกนะคะ ไก่ได้พลอย ข้อที่สอง ดอกพิกุลร่วง ข้อที่สาม น้ำนิ่งไหลลึก ข้อที่สี่ หนูตกถังข้าวสาร ข้อที่ห้า ราชรถมาเกย เอาละค่ะ นักเรียนทุกคนอย่าลืมทำนะคะ วันนี้คุณครูขอจบคาบนี้ไว้ที่แบบฝึกหัดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูมาเฉลย2แบบฝึกหัดนี้คาบหน้าค่ะ แล้วเจอกันนะคะ